<laughs> สวัสดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับน้องอูมาพบกับสาวน้องอูล้องชานเนาะมื้อนี้อูกับแม่ตื่นที่เช้าๆทุกคนเพื่อจะไปเอาหน่อไม้ไล่เนาะเดี๋ยวบ่ได้หาอยู่ในแถวบ้านตัวเองเนาะเดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งว่าน้องอูสิไปหาอยู่ไสเนาะนี่ทุกคนน้องอูสิไปหาอยู่ภูหน่วยนั้นเนาะหาต้องขี่รถเข้าไปนี้เข้าไปนี้แล้วก็ข้ามภูนั้นไปเนาะแล้วไปหาอยู่ระหว่างภูนั่นแหละ ไปหาหน่อไร่เนาะป่าแถวนี้เขาจะเอิ้นเป็นป่าเขตสงวนเนาะทุกคนแต่ว่าเขาไปหาหน่อหานางไม่อย่างกินทันใดเขาไปนี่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 เข้าไปในป่าฮันเดี๋ยวซีรีวิวทางไปให้เบิ่งน้อยนึงเนาะเดี๋ยวทุกคนไปเจอกันอยู่ทางป่าไปหาหน่อเลยนี่นี่ทุกคนมาฮอดละอันนี้เป็นแบบป่าแท้ๆเลยเลยทุกคนไปแม่
กวางบ่นี่เข้าไปเลย
กวางก็ลงไปนี่ทุกคนน้องอูนุ่งเสื้อแดงโซ่งแดงเบิ่งตัวควายมันเลี้ยวเบิ่งน้องอูพูนะทุกคนควายมันเลี้ยวเลี้ยวกูจะมาดีไหมนะหรือไม่มา
แต่เสื้อพอมีไฟสีแดงนี่
อืมไปมองพี่แม่นี่นี่
โอ้มองแม่ไปห้าตอนนั้น
วันนี้อูกับแม่มาหาน้องนะทุกคน
มัน
นอไล
มันไปฮอดทางอือฮึ
แม่ แลนแม่นอมไล
ตาย
<laughs> ลิ้นมุกกับบัฮับมุก <laughs> อีแม่ตื่นเอ้ทุกคนเมื่อเขากับน้ำสามาได้อยู่นี่ก็ไปห้ามองเดินกับบ่ได้แล้วมาได้อยู่นี่แหละมื้อนั้นทุกคนเกียมวิ่งนะหน่อมันจะไล่นะเอาตายตาย
คือว่าเป็นชุ่มน้อยตรงนี้
เอามันก็เป็นอันนี้แม่อ่า
บ่ไปห้าอยู่อันมันพูด
อ้าวมันคือบ่มีนอกอ่ะเขาห้ากันมาขุดว่ะตายบ่โชคดีคือมื้อนั้นแล้วอืมบ่โชคดีคือมื้อนั้นแล้วปาดบ่คิดสิเลือกให้กูจักนอเลยเนาะมันน่าจะได้กินอยู่ดอกไหมเนาะนี่ทุกคนเขาเจ้าหากันมาขุดนะทุกคนนี่อู้หากันได้เท่านี้นึงเนาะแล้วก็ตัวนี้นี่นอไรสุ่มมันที่เป็นแบบน้อยๆแบบนี้ใส่อีกแล้วเนาะนี่นี่เนาะ นี่ หน่อไล่ นี่หากอะไรเท่านี้ทุกคน เขาจะมาขุดเอาหมดหากมาบ่ทันเขาเจ้าเนาะ นอนนี้เดี๋ยวมาเอา เออ โอ้ย
หาหน่อลายยังเป็นสิได้คุมรอดเลย
อืมอืม นี่ทุกคนเอาแม่ซับเอาไหม ให้นอฮันอีแม่ก็ให้มาหน่อยๆค่ะ
มืดนะเนาะ
แม่ตามืดเนาะ
อืม นี่นองามขนาดเลย
อืมอืม
สิเด้อ
นี่
สิเด้อ
ทางล่างค่ะนะนี่นะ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  ทางล่างไม้อันตัวอีแม่ทับเมื่อกี้นะ อู้อีแม่เราบ่เห็นแท้
บ่เห็นก่อน
ๆนี่ไหน นี่เด้นี่เด้
เออลั่งไม้
เออ
โอ้ยก็สิบ่เห็นแท้บาง
นี่ทุกคนเห็นนอนี่เนาะ นอไม่ไหล มันมีนออยู่ไหนพี่อีกแม่
อือ
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาวะ นี่ ได้สองนอ เอาแม่
นะ
การหานอไม่ไล่ต้องแบบนี้ เออ
บ่เห็นละเนาะเดี๋ยวนี้ละเนาะ
เอออันนี้แหละนออะไร มันอยากมืดเลยทุกคน ดินกับมืด
อืม
เออไป
ได้แนวนี้มืดแม่นอนะ นอน้อย
นี่ข้างล่างอีแม่
สิเด้อ
คุณ
อืมแก้ท่งมาให้แม่ด้วย
พนอนข้างล่างให้แม่นบ่
นี่เนาะ
เออ
เด้นอน
โอ้
โอ้ย
โอ้ยแข้งเถอะก็ หักแล้วก็เลี้ยวแม่
อืม หักไปบ่ได้
นี่ อืม
เข้าไปเถอะ
ได้พอแกงมือนี่บ่ได้ไล่คือมื้อนั้นเออได้แม่พี่พี่อีกแม่
อืม
แสดงว่าเข้ามาบ่ฮอดพี่เนาะ
ไปสอบมาเลย
เออ นี่
มอง
คนเห็นไหม นี่ไงเสด็จแม่
มองเห็นนอกเลย หักเอาลูก
ฮะ
พูดเอา
พูดเอาบ่ นี่
หักบ่ได้เนี่ย
ได้แล้ว นี่
เออ
นี่อีกเนาะ นี่ ฮะ ขุดเอาเลยค่ะ
อืม
โอ้ นี่ ไป
อ๋อใหญ่เบิ่งเพิ่นห้อยเพิ่นขุดนั่นน่ะ เอาขุดๆเลยหั่นอีก
บ่เป็น บ่เป็นนอเฮาแม่นบ่
อืม
นอเพิ่นแม่นบ่
เห็นบ่ดาวนอตัวนั้น
เห็น
อืม
ตัวงัวก็กินเพิ่นเอางัวเอาขวดมาปล่อย
ห่วย อึบๆๆเอ้ย ป๊าเพิ่นขุดไปน่ะนาง
อืม นี่
นอใหญ่เนาะ
ไป
พู้นน่ะ <laughs> บ่ได้มีลำแต่มีหน่อ
อืม พุ่นน่ะแม่ยังเข้ามาใกล้ๆเบิ่งนอเฮา โอ้นี่
หน่ออันนี้มันเป็นสีดำเนาะ โอ้
ขุดซ้ำซ้ำเดียวก็ว่าบ่คักเดะนี่
นางเอ้ย ยับขึ้นเด้ <laughs> โอ้โฮเยอะแท้
ไป
หน่อหลายเอาอีก
เฮาพอได้กินแล้วก็ย่าเฮา
โอ้ยไปหลายๆต้มไว้กันอันนั้น
โอ้คักขนาด
อืมมาหาหน่อแนวนี้แม่
ออมอ่ะมดก็มี
อืมอ้อๆ
นี่
บ่มีอันนั้นว่ะบ่มีลูกน้อยนะ <laughs> บ่มีน้องมันว่ะ
ไม่มีเลย อุ้ยนี่นี่นี่
หนี
เห็นบ่
ขุดๆน่ะ
ออกพื้นดินแบบนี้ทุกคนนี่
เออ
นี่เห็นบ่มันสิเป็นแบบนี้
มันมันมักสิออกน้องมันเด้นี่
เออนี่
ในยอดมันน่ะอืม
นี่มันสิออกแบบนี้
ขุดออกมันกว้างเนี่ยมันยังค่อยได้อันกกมัน
สิบ่ตุ้ยว่าน่ะเนาะ
บ่ตุย <laughs> อืมเอาอันนั้นสุกเข้าเน้อพู้นแหละทางนี้มึงนะ เอ๊กันเยอะอยู่
ไป นี่ทุกคน
อ้อๆโอ้งามแท้
เคาะก่อน อืม ฮักเลยบ่เนาะ
คักแล้วล่ะบ่
นี่ นี่
เอาแม่ขุดหน่อนี้แม่
ฮะคุณอเด้อนี่
โอ้
พี่อีกเด้พี่นี่ นี่
อืมโอ้ฮักเอาฮักเอาแม่หน่อนี้เนี่ย
อืม
มามาแม่กำกองมา
นี่ อ่ะ โอ๊ย แก่พูดน้อยน้อยนี่
โอ้สองหน่อเด้อหั่นเด้อ
อืม นี่ทุกคน
อืมซับโลดโอ้ เมื่อนี้แม่เจ็ดทุ่งทุ่งมือมันอันนั้นเห็นบ่
นี่
อืมไม่ได้
นี่ อ่ะเนี่ย
<laughs> บ่ได้
ไม่ได้ไป
เสียดาย
อ่ะ
คิดว่าคิดว่าได้แต่ปลาย
อืมเอาเลย
โอ้ย เด้ อืมแนวนี้จะเป็นนอนไล่นี่ ตอนนั้น เข้ามาแล้วอ่ะ มอด เข้ามาแล้ว
โอ้ หน่อไล่ <laughs> แลนจนหัวยุง หน่อมันไล่ <laughs> โอ้แม่น
หนอออกเป็นนุ่มเลยเฮ็ดบ่
เห็น
อืม ขุดแล้วทางเคียวแม่จ้ะ
นี่
ใหญ่ละใหญ่ละ
อ่ะ
ได้ซ้ำนี้แม่ ว่าเด้อได้อยู่เด้อเอานางซ่องอ่านให้บ่เป็นเอาว่ะ
มันน้อยโพด
โอ้เอ็ดคีละอันเอ็ดเอ็ดบ่เอาน้อยๆอีละบ่ มาทางพี่ก่อนบ่
ฮะเอานี่
อืม
นี่ อุ้ยมีอีกแม่ ไม่จูบออกเลย
เข้ามาหานอต้องเข้าลึก โอ้ โอ้ขากินพูน
นี่ทุกคน หน่อไล่นะ นี่ งามมากพอดีแกงแซ่บ
เอาอัน
ทุกคน โอ้จะไม่เอายาก
ลูกวันอยู่นี่หมดนอเดียวนี่ว่ะ
ฮะ
อันนี้นอหนึ่งบ่อยู่
ที่ดู
นี่
โอ้บ่เห็น
ค้างเห็นว่ะ ยังบ่เห็นได้แฮะ
เออ
บางทีบางทีเจ้าของบ่เห็นได้แฮะ ชวนหัก
ย้อนนอน้อยๆนอเดียวเนี่ย
<laughs>
นี่ ขาวมาก
เห็นมานอตัวนั้น
ทุกคน
อืม
ป้าดิดอ่อนขนาด
ดินอันนี้แหละดินนออันออกงามนะ
นี่น่ะ
อืมเบิ่งมันออกไปลูกเสื้อมันสิอยู่นำหมู่มันอยู่ใกล้ๆมัน
ฮากมันดิ
อืม
นี่ ไปแล้ว
<laughs> โอ้ย
ไป ได้ไล่บ่ซะเบิ่งดูเบิ่งท่งดู
ไม่ไล่แล้วก็คุณอ่ะ
อืม พี่ เต็มละ พอแกงละ คิดว่าสิบ่พอกินซะเนาะ <sighs> อู้นอซอสก็ไล่เนาะ บ่เอาดอกนอซอสนะ ไปเมื่อ
นี่ป้านอไล่ชุดแล้วนี่นะ
ค่ะอีเมเอาไปพูมันไกลยับคืนทางเก่า
อย่าว่ามันชุดแล้วนอไล่นะที่เอา
อืม ไป
เส้นข้าว
อ่ะทุกคน เดี๋ยว
ลูกกระหมาพุ่นน่ะ
บ่เห็น
พุ่นน่ะนอนะ
เออ ลองพูดก่อนแหมว่าสิเมื่อละ ยัง
บ่กูเมื่อยเนาะ ทุกคนเลยเมื่อก่อน <laughs> เจอนอสิละว่าหานอนะ โอ้เบอร์ไม้เบอร์เนี่ยนะลมบ่เห็นนอ
อ่ะ
ยังยัง
เออ จับก่อน
เอาซะแม่แม่บ่มีมือ
นี่ ว้าวโน่ตุ้ยขนาดแม่ เห็นบอก
อือ
ตุ้ยหลาย
ตุยลาย
นอกคือมักนอตุ้ยเนาะ บัดคนคือบ่มักคนตุ้ยว่ะ บัดตุ้ยเขาว่าบ่งาม บัดนอจ้อยเขาว่าบ่คัก อะไรนะ ไม่เข้าใจเลย
ซับเอาแม่ โอ้โอ้ตัวมดก็กัดบัดนี้
บัดคนตุ้ยเพิ่นว่าบ่งาม บัดนอพยักนอตุ้ยตุ้ยเนาะ แสดงว่านอ สองน้อยทุกคนคุณ นี่ทุกคน น้องอูเห็นตัวกว้างทุกคนเห็นบ่ อึ๊บอันนี้อะแม่ นี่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 เห็นอีกตัวสองตัว เอาไปเสร็จละเออนี่ไงนี่ไง มันอยู่ด้วยกันนะทุกคน
ยาวดูนอนั่นเด้อ
นี่
มามาให้แม่เอาตีมาแล้ว
มีสี่ตัว เบิ่งดู บักอันใดก็บักอันใดก็ไม่เฮาลืมละ ไว้
<laughs> แม่ก็บ่ฮู้ก็กำฮู้ไว้แม่ โอ้
เดี๋ยวมันเสียยาให้แล้วหมดแล้วบ่ทุกคน โอ้ตัวนี้ยังน้อยนึง ตัวยังเสียบ่แล้ว เฮ้ตัวนี้ใกล้สิแล้วตัวนี้นะ นี่
ตัวนี้แล้วล่ะ
ตัวนี้แล้วแล้ววะ ตัวนี้เสียยาให้แล้วแล้วทุกคนนี่ บ่มีดำๆละ บ้านน้องอู้เอิ้นตัวกว้างเนาะ นี่ยังน้อยไปซอกมาแล้วมาคั่วแล้วตำเจียวหน่อยไหมเนาะ
อืม อืม
นี่
เห็นบ่นอบักไอ้เยอะๆเด้อ
สิเด้อ เออเขาขุดเอา
สามนอพุ่น
เขาขุดเอาละ
เย้ที่นางขุด
ตัวยังยาไฮไลท์กว่าหมู่ตัวนี้นะ
บ่เห็นอันส่วนคุณ
เห็นแล้ว
นี่ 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 โอ้นี่
<laughs> ทุกคนตอนนี้มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ หลงป่า <laughs> ทุกคนแม่จันนั้นตลกตลกทุกคน <laughs> เพิ่นบ่เคยไปหาเนาะอยู่ป่านั้นจักเทื่อมีแต่อู้ไปเนาะแม่บ่ได้ไปไปก็ไปแต่ดนแล้วแล้วเพิ่นน่ะบ่จื้อกำบ่จื้อทิศ แล้วอู้พาไปอู้ว่ากลับทางนี้เพิ่นว่า อันมาป่าน่ะก็ต้องกลับคืนทางเก่าแล้วบ่ <laughs> ย่างไปย่างไปจนว่ามันไปฮอดอันอู้ก็ไปถ่ายคลิปเนาะช่วงนั้นอันหน้าแม่ไปจืดๆคือตกใจอู้ก็เลยแบบว่าอันอู้แล้วนำทางแม่มานะอู้ว่ามาทางนี้เดี๋ยวพาไปอู้แล้วเอี้ยวกลับคืน สิแต้มเพื่อเบิ่งทุกคนอู้ไปนั่นไปแบบนี้นะสิไปทางไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวพื้นเนาะอันนี้เนาะอันนี้เป็นจุดทางเนาะทุกคนเนาะอันนี้เป็นทางเนาะแล้วเอาเข้ามาแนวนี้ เข้ามาแนวนี้แล้วเราหาเนาะแล้วเราเอี้ยวเอี้ยวมาจังซี่ แล้วบ้านนี้ฮันอู้มันสิกลับคืนอู้มันละเอี้ยวมันสิแล้วอู้เลยอู้สิกลับแนวนี้อู้ว่าน่ะอู้สิกลับแนวนี้ซอกย่างลัดมานี่แล้วออกมาแนวนี้อู้ว่าน่ะ แต่ว่าแม่ฮันบ่แม่ฮันสิอยู่นี่แหละแม่ฮันสิกลับคืนมานี่บัดกลับแล้วมันบ่กลับมาแบบนี้นะทุกคนกลับแล้วมันไปแนวนี้นะ กลับแล้วมันไปแนวนี้มันสิไปหน้าติ๊กติ๊กฮันตี้แบบนี้นะอู้ก็เลยพาแม่กลับคืนเนาะกลับมาทางเก่านี่แหละย้อนย้อนมามองนี้แล้วเอี้ยวมานี่มาฮอดทางรถเนาะทุกคน
ขนาดไปเวียงจันทน์ไปไปไปแล้ว
อืม
พอว่า อันเด้อันมาไงมื้อนี้อ่ะบ่ฮอดที่เด้อแล้วบ่ฮู้น่ะ
เออ บอกการ สำหรับตัวน้องอู้เองเนาะเวลาน้องอู้ไปใช่ไหมนะ ตอนเขาต้องจื้อตอนทางเขาไปฮะนะอู้จื้อว่าเพราะว่ามันไปตอนเช้าเนาะ แสงตะเวนมันออกมันสิออกเบื้องซ้ายแบบนี้เนาะเฮามาเฮาก็มาเบื้องซ้ายแบบนี้แล้วเฮาเข้ามาแบบนี้เนาะ แล้วบัดนี้ตะเวนมันอยู่ทางนี้นะเฮาสิไปมันยังดอนตะบ่มีตะเวนบนเฮาก็ต้องกลับดอนทางตะเวนอันออกพุ่นเพราะว่ามันยังเช้าอยู่เด้เฮาไปบ่ได้อันฮอดชั่วโมงบ่ได้ฮอดเด้อเด้ เฮาก็ต้องกลับมองนั้นเพราะตะเวนมันก็สิบ่กายเฮาดอกเพราะว่ามันหากะช่วงเช้าอะนะอูมันว่าแนวนั้นเพราะว่าตอนเฮาไปตะเวนมันหากะเริ่มออกเลยเนาะแล้วก็มันไปมันก็บ่ได้เข้าไปเลิกไล่ปานเด้อนะแต่ว่าแม่จันทร์บ่ฮู้กำฮู้ทิศมันซื่อๆ
บ่ฮู้กันย้อนว่าถ่ายคลิปเด้
<laughs>
ก้มเบิ่งแต่ซุ่มนออันบ่เบิ่งแท้อันว่าต้นไม้ใหญ่บ่อันเดินบ่เบิ่งนั่งเบิ่งแต่นอนะ
เพิ่งจะเนาะ นี่เนาะทุกคนเนาะที่ใด นี่
ถ่ายให้เคยไม่นอนเด้อ
อืมในนอเยอะอยู่ก็ก็ลงป่าและขุดนอมาเด้
โอ้อันดอนแถวอันเฮาลงหันนอหลายเพราะว่าเฮาบ่ได้ไป
อืมนี่คิดว่าสิบ่ได้นอกินแล้วเนาะไปทีแรกน่ะโอ้ได้จนเต็มเลยหน่อไม้ไล่
ท่งกับตาทิมแม่เช็ดไหม
อืม
ท่งกับคาดมันพัดลงป้าได้วันนี้อุ้มนอได้เมื่อยได้โอ้ยตาย
<laughs> ช่วงนั้นบ่มีอารมณ์ถ่ายคลิปให้เบิ่งเลยว่าลงป่า <laughs> ตั้งใจซอกทางออก <laughs> คันเฮาบ่ไปอีแม่จักสิเป็นแนวเด้อเนาะอีแม่แม่จันว่าเกือบได้กินข้าวลิงเนี่ยว่าซั่นเด้อูละว่าดีคำคำมันได้กินข้าวลิงมันสิบ่ได้กินอันใดจักอันนั่น
จะสิได้กินอ่ะเด้อ โทรศัพท์ก็บ่เอาไป
อืมนี่ ทุกคนได้ประมาณเนี้ยเนาะเนาะเดี๋ยวเฮาไปสุดนี้ได้นองามก่อนไปตอนกับน้ำสาเลยตีนจักไปเตะอันเดอเจ็บแท้เจ็บว่า
น้ำก็บ่เอา คุณผู้เข้าเด้อ
นี่ นี่ ทุกคนอีแม่ใส่มีดที่อ่าพ่อทางฝั่งไทยฝากมาให้เนาะ
อืมเข้าดีขนาดเลย
นี่ เข้าดีว่ะ
อืม
อันเพิ่นว่าคือบ่ใส่มีดตอนนั้นน่ะเห็นอัน
ลืม
ฟักไก่หั่นน่ะโบยเฮาออกมาใส่แล้วแต่ว่าอัน
ว่า
เอาเฮาออกมาใส่แล้วแต่ว่ามื้อนั้นเฮาบ่ได้เอามันฟักซื่อๆ
แม่ก็มาไว้หันเฮอ
อืม
ใส่อยู่แฮงใส่แหล้วเนาะเข้าดีตัวบ่เข้าหันนี่แม่บ่เอาละ
บางเทื่อก็ลึงใส่ผ้าน่ะจับผ้ามาก็ฟันๆๆ
แต่ว่าไปป้าหันต้องได้เอาไปอันได้ได้พาเด้
อืม
เพราะว่ามันเพื่อเฮาฟันนั่นฟันนี่อะนะ
แม่น
อันนี้ฟันบ่ได้มันมีดเฮาซี่อันแววเนาะ
แม่นเดี๋ยวสิพากันปอกหน่อก่อนแล้วมาเจอกันว่าสิได้หน่อหลายปานใดเนาะทุกคน
เรื่องห้านอนี่บ่ต้องวนหาเฮาเข้าไปทีแรกเพิ่นก็ไปแค่เบิ่งแต่ทีแรกนะ
แม่นน่ะ
เข้าไปโลดเข้าไปเข้าไปยังค่อยห้า
นี่เพิ่นเอาเบอร์ตรงกันสิสั่งกันโอ้ <laughs> ได้ส่ำนี้เนาะทุกคน
ลูกเอา ลูกเอามาจับมาเทื่อละอันล่างเอาดินออกเอามีดมาทากมันจะได้
อืม นี่นะทุกคน อู้ก็ไปห้าหน่อแล้วก็ได้มาประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะเอาไปต้มเนาะ เอาไปต้ม
หลายๆเติบ
แล้วก็คลิปต่อไปก็คือ แกงหน่อเหมือนเดิม <laughs> ฮะคลิปต่อไปก็คือแกงหน่อไรเนาะ แล้วก็กินกับข้าวเจ้าเนาะ เพราะว่าช่วงนี้อู้ลดน้ำหนักเนาะก็เลยกินข้าวเจ้า <laughs> อายนะคะว่าลดน้ำหนักนี่ ลดมื้อนี้แล้วมื้ออื่นแล้วเศร้า <laughs> น้ำหนักอู้ตอนนี้ได้ประมาณ มื้อนั้นไปซังได้สี่สิบเก้าแข่งแข่งเนาะทุกคน ชิฮอดห้าสิบอีกน้อยหนึ่งฮอดห้าสิบเนาะมันจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้แหละ อูก็ถามแม่ว่าอูตุยบ่แม่ก็บอกว่าบ่ตุย แบบแค่อวบขึ้นมีเนื้อมีหนังขึ้นมีก้นมีนมขึ้นกว่าเก่าหน่อยหนึงประมาณนี้เนาะคลิปนี้อูกับชิลาทุกคนไปก่อนแม่คนมาซื้อเครื่องไปบุญหนึ่งก่อน คลิปนี้อูกับชิลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอูในคลิปต่อไปเด้อมื้อนี้ไปก็ไปแต่เช้าเนาะแล้วก็ หลงป่าแล้วทุกคน <laughs> บ๊ายบาย